สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สามีเจ๊หมูทำของแซ่บให้คนแซ่บๆอย่างเจ๊หมูทานอีกแล้วค่ะบอกเลยค่ะว่าวันนี้นางทำลาบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหมูสับเครื่องลาบเจ๊หมูเนี่ยบอกเลยค่ะว่าแซ่บซีดมากชอบทานเผ็ดแค่ไหนก็ปรุงตามใจชอบได้เลยค่ะทำเองทั้งทีสามีเจ๊หมูก็ใส่ไส้กรอกกับหมูสับแบบจุกๆเต็มจานไปเลยค่ะแบบเลิศมากเราตามนางไปทำอาหารที่ครัวกัน ขั้นตอนแรกค่ะเราจะนำหอมแดงที่ได้ปลอกเปลือกแล้วก็ล้างทำความสะอาดดีแล้วนำมาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จากนั้นก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อไปค่ะนำมะนาวมาผ่าซีกจะได้บีบง่ายๆค่ะน้ำมะนาวจะได้ออกมาเยอะๆเลาะเมล็ดออกก่อนด้วยนะคะทุกคนเวลานำไปทำยำเนี่ยจะได้สะดวกไม่ต้องมาเอาเม็ดออกที่หลังค่ะต่อมาค่ะนำผักชีฝรั่งที่ล้างทำความสะอาดดีแล้วมาซอยไม่ต้องละเอียดมากนะคะทุกคนใครชอบผักอะไรมากแค่ไหนก็ใส่ตามชอบได้เลยจากนั้นนำพริกที่เด็ดก้านออกและก็ล้างทำความสะอาดดีแล้วมาซอยค่ะสามีเจ๊หมูก็จะเน้นเผ็ดไปเลยค่ะก็เลยใส่พริกได้เต็มที่ รสชาติแซ่บแน่นอนค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะสามีเจ๊หมูจะนำไส้กรอกมาหั่นตามแนวเฉียง หั่นให้มีขนาดชิ้นพอดีคำไส้กรอกก็เลือกรสชาติตามใจชอบได้เลยนะคะทุกคนต่อมาค่ะเราจะนำหมูสับใส่ลงไปในกระทะจากนั้นเติมน้ำลงไปให้พอท่วมแล้วค่อยๆสับให้หมูสับของเรากระจายตัวออกจากกันแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะให้หมูของเราสุกดีเมื่อได้ที่แล้วก็ตักหมูขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำต่อไปค่ะใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงไปต้มเราจะต้มจนเส้นมีความนุ่มได้ที่ค่ะแล้วก็ตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำใส่ไว้ในถ้วยเหมือนกันได้เลยนะคะเรียบร้อยแล้วเราก็ไปเริ่มทำลาบของเรากันเลยค่ะนำเส้นที่เราได้ต้มไว้ใส่ลงไปตามด้วยหมูสับต้มสุกที่เราได้พักเอาไว้แล้วก็ไส้กรอกใส่ลงไปได้เลยค่ะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายน้ำปลา ผงมาม่าพริกป่น ลาบของเราจะขาดข้าวคั่วไม่ได้เลยค่ะจากนั้นบีบมะนาวลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันให้ผงมาม่าคลุกเคล้าไปทั่วชามเลยค่ะต่อไปค่ะใส่หอมแดง ผักชีฝรั่ง พริกแดงซอย แล้วก็คลุกให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยค่ะ แค่นี้กลิ่นลาบก็โชยขึ้นมาแล้วเนาะสีสันก็แซ่บดูน่าอีสุดๆหรอเรียบร้อยแล้วเราก็นำมาตักใส่จานที่เตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะตักให้เยอะๆเต็มๆจานไปเลย อร่อยแซ่บกันทั้งบ้านแน่นอนเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูลาบบะหมี่กึ่งหมูสับถึงเครื่องกลมกล่อมมากทำทานหรือทำขายก็ปังแน่นอนค่ะทุกคน ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยเจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ